สวัสดีเจ้า เจ้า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  ว่าไงจ้ากองโจรแม่นจ้าแม่นจ้าทุกคนทำอะไรอยู่เราขอโทษนี่หน้าม้าใหม่ไม่ใช่อะไร อืม เด็กดีดีมาก คือเราอ่ะไม่ใช่เด็กดี เออก็เป็นเด็กดีในแต่คือเรียกไงโป้อะแสบนะ ถ้าเกิดว่าเทียบจากเด็ก แบบปกติอายุเดียวกันก็ถือเป็นคนที่แสบชิ้นนิดนึง นี่ก็แบบ นี่ก็อ่ะอาจจะเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีให้กับเอ่อเยาวชนทั่วไป เพราะว่าฉันก็มีศักดิ์เป็นไอดอลเนาะ ก็ไอดอลก็คือต้องทำตัวแบบดีหรือเปล่าที่จะเป็นตัวอย่างให้กับสังคม แต่ว่านี่ก็จะพูดว่าแบบอ่ะดิฉันก็เป็นคนคนนึงอะไรอย่างนี้ เป็นเด็กปกติคนนึง ไม่อยากให้มองว่าแบบ ขึ้นอยู่บนหิ้งหรือว่าแบบเป็นเด็กที่ดีอะไรอย่างนี้ นี่ก็แบบเรียกว่าไงอ่ะ คือนี่ก็โดดเรียน เป็นแบบเป็นบุคคลหนึ่งที่โดดเรียน ชวนเพื่อนเที่ยวเหมือนกัน แล้วก็ทำอะไรแสบๆสันๆเยอะ แต่เวลาจะโดดเรียนอ่ะ ก็คือบอกแม่ว่าหนูโดดเรียนนะ เวลาวันไหนที่ เอ่อ เรียกว่าไงจะทำตัวแสบก็คือก็จะแสบตรงนั้น จะจะเจาะหูก็คือแม่ไม่ให้ก็คือเจาะเลยแล้วก็แบบอ่ะหนูเจาะหูแล้วนะ อี้อะไรอย่างเงี้ย ฟีลเหมือนแบบ <laughs> ปอเจอกันแต่ขอจะได้ไหมวีรกรรมความแสบหน่อยเอาเอาเรื่องไหนไหนอะ ท็อปสามอ่ะ เออ ชอบสไตล์การแต่งตัวโป๊ขอบคุณค่ะ นั่นแหละแล้วก็คือเหมือนเราก็แบบ โดดเป็นคนเออหนึ่งคนที่โดดเรียนบ่อยมากอะไรอย่างงี้เพราะแบบเหนื่อยกับการทำงานแล้วแล้วแบบฉันก็เครียดกับการเรียนอะไรอย่างงี้ แล้วก็แบบชวนเพื่อนโดดจ้าอะไรอย่างงี้แต่ก็ช่วยกันเรียนนะทุกคนไม่ได้ทำตัวเหลวไหลเกรดกงแบบหรือว่างานอะไรอย่างงี้ก็ต้องส่งตลอด ใช่ ก็คือเราแสบแต่ว่าเราก็แสบแบบมี limit อะไรอย่างงี้แต่ว่าถ้าเทียบกับเด็กเดียวกันที่แบบพ่อแม่เลี้ยงในแบบเป็นแบบเป็นไข่ในหินที่แบบออกจากบ้านไม่ได้เที่ยวไม่ได้อะไรเงี้ยซึ่งนี่ก็เป็นคนหนึ่งที่แบบเที่ยวเก่งมากอะเราก็ยุคโควิดเนาะเราก็แบบป้องกันตัวเองดีมากนะคะ แต่ไม่ได้เที่ยวแบบที่คนชุมท่านนะแค่แบบโป้อยู่ที่บ้านไม่ได้โป้อยู่บ้านแล้วแบบอยู่บ้านทั้งวันอยู่ในกรอบแล้วจะเป็นบ้าทุกคน เอ่อไม่เคยโดดเรียนแค่เข้าเรียนตอนเที่ยงเอ้ยอันนั้นบ่อยประจำไม่เป็นไรหรอกแล้วก็โป้เคยแบบโดดเรียนแบบ โดดเรียน เรียกว่ายังไงอ่ะคือหายไปคาบสุดท้ายตลอดอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เหมือนทำงานส่งตามไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้เขาทำอะไรกันแล้วก็แบบ teacher ก็ถามมาแบบว่า where were you last night P คือ teacher ชอบเรียกนี่ว่า P นะคะคือแบบว่าอ๋อ my eye hurt so I skip teacher คือแบบว่าตาหนูเจ็บค่ะหนูก็เลยโดดเรียนเลยค่ะแล้ว teacher ก็แบบว่า oh you skip that's really honest นะคะแบบว่า that's really not honest of you แบบว่าอ๋อโดดเหรอโอเคซื่อสัตย์มากนี่แบบ yeah thank you แสบ ใช่ค่ะแล้วก็คือถ้าครูถามว่าไปไหนโดดเรียนค่ะครู อะไรอย่างงี้ โป้ใจเกเรไหมไม่รู้สินะอะไรอย่างงี้ผมผู้ชอบโดดวิชาครูต่างชาติมันมีวิชาหนึ่งที่โป้อะโดดตลอดแล้วก็เครียดทุกครั้งที่ที่จะต้องไปนั่งเรียนแล้วแบบอ้าคือคือโป้อะคือโรงเรียนโป้มันจะวัดระดับภาษาอังกฤษเวลาคาบสุดท้ายที่จะต้องไปเรียนมันก็จะมีแบบคลาส beginner ใช่ไหมภาษาอังกฤษแล้วก็ intermediate แล้วก็แบบมี advanced ซึ่งโป้อะอยู่ advanced นะคะแล้วก็แบบเรียกว่าไงโป้ไม่ชอบเรียนเลยเพราะว่างานมันเยอะแล้วก็แบบคือฉันก็ไม่ได้รู้สึกว่าภาษาอังกฤษฉัน advanced ขนาดนั้นแต่ว่าพอ test ออกมาแล้วอยู่ advanced ก็เลยต้องไปเรียน advanced แล้วทีนี้อ่ะมันก็ต้องมี present นู่นนี่นั่นนู่นนี่นั่นแล้วเพื่อนฉันก็มีคนที่แบบมีเพื่อนคนนึงที่แบบความมั่นใจมากเวลา present ก็คือจะ present หน้าห้องเหมือนคุณครูแบบว่า yeah อันนี้ก็คือแบบอยู่โรงเรียนก็จะคือเป็นอีกร่างนึงฉันก็จะไม่ได้เป็นคนที่แบบมีความมั่นใจจ๋าคือเอาจริงๆแบบโป้เหมือนมีสองร่างเลยแบบว่าคือถ้าอยู่กับทุกคนหรือว่าแบบทำแบบทำหน้าที่อะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นคนที่เอิ่มพูดเก่งแล้วก็ energetic มันก็ energetic อยู่ตลอดแล้วก็แบบว่าฉันเป็นคนมั่นใจหนึ่งคนอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าโป้อยู่โรงเรียนหรือว่าแบบเป็นเด็กปกติอะโป้จะเป็นคนที่เออแล้วเงงงงะเพื่อเพื่อนเลยเห็นดิฉันเป็นโพน้องกันทุกคนเพราะว่านี่จะทำตัวแบบมุมากแบบว่าคือเก่งคือเดินไปออกหน้าห้องเมื่อไหร่ที่ให้ present ห้องคือแบบโลกมากแบบว่าหันไปหันขวาหันซ้ายขวาแบบว่าเออ hi everyone แล้วก็แบบกระเดิบกระเดิบกระเดิบแบบว่าทำตัวเงอะเงอะเงอะงะแบบทำอะไรไม่ถูกอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นอีกสภาพหนึ่งเวลาอยู่โรงเรียนแบบเออเป็นเด็กปกติหนึ่งคนก็จะแบบเยชอบทำตัว awkward นะคะชอบความซื่อสัตย์ในการโดดเรียนโดดเรียนก็บอกจริงเวลาบอกแม่ว่าแบบหนูโดดเรียนนะแม่ก็จะแบบโอเคอืมปีโป้เคยแบบตีกับเด็กที่เรียนอื่นไหมไม่เคยครับเราไม่ค่อยมีเพื่อนไงทุกคนคือคือเนี่ยมีเพื่อนที่สนิทคือแบบไม่ชอบมีเพื่อนเยอะแต่ชอบมีเพื่อนที่แบบมีเพื่อนน้อยแต่ว่าสนิทใจที่จะอยู่ด้วยใช่เพราะแบบรู้สึกว่าแบบมีเพื่อนเยอะแล้วแบบรำคาญอยากเห็นโป้แบบนั้นอะไปย้ายมาโรงเรียนหนูแล้วก็จะเห็นหนูสภาพนั้นแบบเป็นเด็กแบบเงอะเงอะงะงะทำอะไรไม่ถูกอะหนูเป็นแบบนั้นตลอดไม่ว่าจะอยู่โรงเรียนไหนโป้ผมบอกเลยวีรกรรมผมเยอะมากๆแต่เอาจริงๆป้าว่าเนี่ยคือกว่าจะโตมาเป็นปีโป้ที่ดีขนาดนี้ได้ดีขนาดนี้คือยังไงคือยังไงคือยังไงเอ่อที่ยังโดดเรียนอยู่ไว้คือเมื่อก่อนอะเราอยากจะบอกว่าตอนประถมอะเป็นเป็นแบบบูลลี่มาก่อนชอบบูลลี่ชาวบ้านมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แกล้งเพื่อนหนักมากตอนนั้นแบบปห้ามั้งคือรู้สึกว่าแบบมีวีรกรรมที่แบบโหดมากแล้วก็รู้สึกว่าอยากขอโทษเพื่อนคนนั้นมากแต่ก็คือตอนนี้ก็คือเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันก็คือเราก็ขอโทษกันแล้วแล้วก็เข้าใจว่าตอนนั้นเรามันเด็กมากอะไรอย่างเงี้ยแบบมัน มันก็แบบว่า คือก็นั่นแหละ ก็คือเหมือนแบบ เคย เคยแบบแกล้งเพื่อนแรงมากๆแบบ เป็นแบบเหมือน mean girl เลยอะ เหมือนแบบ ฉันแกล้งคนตลอดเวลาสนุกอะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบทำไมตัวเองตอนนั้นมันแย่ขนาดนั้นวะ แต่พอผ่านจุดนั้นมาได้ตั้งแต่ขึ้นมัธยม แล้วคือแบบ ไปโรงเรียนที่ใหญ่ขึ้นอะ ตัวฉันเหลือกระเปียกเดียวเองอะ เหมือนแบบฉันไม่ได้ใหญ่มาจากไหนเลยเว้ยแก คืออยู่โรงเรียนเก่าอะ นี่เป็นประธานนักเรียน แล้วก็เหมือนแบบโรงเรียนมันเล็ก แล้วก็เหมือนทุกคนก็คือแบบเชียร์สรรเสริญปีโป้มาก คือเดินไปไหนก็มีแต่คนทักอะไรเงี้ย เราก็รู้สึกว่าเราเป็นแบบ on top of โรงเรียนนั้น ในแบบประถมอะไรอย่างงี้ เราก็รู้สึกว่าแบบ แบบฉันแบบฟีลเหมือนแบบยากูซ่าในโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเราก็แกล้งคนแบบหูปากเจ็บมากเมื่อก่อน แล้วก็แบบแกล้งหนักมากคือแบบสมมติเพื่อนซื้อรองเท้าใหม่มาใช่ไหมทุกคน นี่ก็คือเหมือนแบบยกแก๊งนะ คือนี่ก็เมื่อก่อนประถมก็มีแต่เพื่อนผู้ชายใช่ไหม แล้วก็แบบจะจะชอบแกล้งเพื่อนผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ย แล้วฉันก็แบบเป็นผู้หญิงคนเดียวในแก๊งผู้ชายที่เป็นแบบหัวโจกฟีลนั้น แล้วก็คือเหมือนแบบขุดบ่อทรายแล้วก็เอารองเท้าเพื่อนอะไปฝังในดิน แล้วฉันก็แบบ คือกลับไปคิดแล้วก็แบบตัวเองทำอะไรอยู่ปีโป้ แล้วก็คือก็เคยเหมือนแบบ ก็เคยมีแบบ เอ่อ ถอยตีกันในประถม แต่ก็คือผู้หญิงกับผู้หญิง แต่ก็คือแบบไม่ได้ตบอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แต่ว่าก็คือแบบ ก็คือแสบ ก็คือเตะกันจริงๆ แบบเจ็บจริงๆ แบบร้องไห้อยู่กับพื้น ซึ่งเราก็แบบ ตอนนั้นเราตัวใหญ่นะทุกคน ถ้าเทียบกับเด็กวัยเดียวกัน คือเนี่ยสูงเร็ว แต่ก็หยุดสูงเร็วเหมือนกัน ก็คือ แล้วเราก็จะมีคู่กัดเราอะไรอย่างเงี้ย ที่แบบมองมาแล้วก็แบบไม่ได้อะไรอย่างงี้ แต่พอขึ้นมัธยมปุ๊บ เราย้ายโรงเรียน ปอก็ย้ายโรงเรียนใช่ไหม เพราะโรงเรียนมันก็มีแบบถึงแค่ปหก พอย้ายโรงเรียนปุ๊บอะ เหมือนเราต้องไปโรงเรียนที่ใหญ่ขึ้น แล้วพอโรงเรียนมันใหญ่ขึ้นอะ โป้เหลือตัวเล็กนิดเดียวเหมือนแบบไม่มีใครรู้จัก แล้วก็เหมือนแบบนี่ก็โดนชอบโดนบูลลี่ด้วยสายตาตลอดอะไรอย่างเงี้ย คือแบบ เอ่อ พอไปโรงเรียนใหม่อะ มันก็จะอยู่เป็นเกาะเป็นกลุ่มกันมากขึ้น เราไม่เคยเจอสังคมแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เริ่มปรับตัวไม่ได้ แล้วก็รู้สึกว่าแบบเราเข้ากับที่นี่ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ไปโรงเรียนไม่บ่อยด้วย แล้วก็แบบเข้า ซี จี เอ็ม ด้วย แล้วก็เลยแบบ เฮ้ย ตัวเราเหลือนิดเดียวเองนะเว้ย เราก็เลยกับเพื่อนผู้หญิงคนนั้นน่ะ ตั้งแต่ก่อนออกมาจากโรงเรียนเก่า แล้วก็แบบขอโทษกันไปเรียบร้อยแบบ เออ เรามันเด็กเนาะ นู่นนี่นั่น ตอนนี้ก็คือเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน ก็คือขอโทษกันมาเรียบร้อยว่าแบบ น่ะ นั่นแหละ แล้วก็สุดจริงไอดอลฉัน จริง คือกว่าจะเกิดมาเป็นปีโป้ที่ดีอะไรเบอร์นี้ได้ คือดีขึ้นเยอะมากอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็คือแบบวีรกรรมนี่แบบเป็นเด็กที่แสบมากๆ แบบ คือเรียกว่ายังไงอ่ะ เออ แบบชอบทำตัวปูอ่ะ เออ แล้วก็นั่นแหละ แล้วก็แบบ เออ พอย้ายโรงเรียนมา พอแบบโตขึ้นก็แบบ โถเอ้ย ฉันเป็นใครวะ ฉันก็ไม่ได้ใหญ่มาจากไหนเลย อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็รู้สึกว่าแบบ การบูลลี่ชาวบ้านมันไม่ได้เท่เลยนะเว้ย มันแบบ มันแบบโคตร โคตรเอาแล้ว อะไรอย่างเงี้ย การแบบล้อชื่อพ่อชื่อแม่ในโรงเรียน อะไรอย่างเงี้ย นี่ก็แบบ เอิ่ม เธอรู้ไหมว่ามันเอามากๆเลยนะ อะไรอย่างงี้ <laughs> เราก็คือแบบ เออ อะไรอย่างงี้ไปแล้ว ก็เลยมันแบบว่า เออ เลิกได้เลิกนะคะ การบูลลี่ชาวบ้าน แล้วเราก็รู้สึกว่า เออ แบบการบูลลี่ต่างๆ มันเป็นแผลในใจคนนะ อะไรอย่างงี้ เรารู้สึกว่าแบบ เออ ตอนนั้นโคตรเสียใจเลย ก็แบบ ทุกวันนี้ก็ยังอยากขอโทษอยู่ จริง แต่จริงๆเมื่อก่อน เออ เมื่อก่อนมันแค่รู้สึกว่าแบบมันสนุกเว้ย มันเห็นเขาแบบยิ่งเห็นเขาแสดงอาการว่าเขาแบบโกรธหรือเขาเคือง เราจะยิ่งรู้สึกว่าเราสะใจอ่ะ เออ มันเป็นฟีลนั้นน่ะ เมื่อก่อนอะเนาะ ตอนเด็กๆแบบอนุบาล ปหนึ่ง ปสอง เคยตีกับเพื่อนผู้ชายแบบอยู่บนแทมเบอรีน แล้วก็เหมือนแบบ ก็คือแบบต่อยกันจริงจังมาก เหมือนแบบเล่นกัน เหมือนต่อสู้กัน แล้วก็อยู่ดีก็แบบต่อยกันจริงซะงั้น แล้วเหมือนครูก็จับลงมา แล้วก็เหมือนแบบ ก็นี่ก็เป็นผู้หญิงคนเดียว แล้วก็ผู้ชาย แล้วก็เหมือนแบบว่า จะตีกันเหรอ ตีกันเลย ถ้าเลือดไม่ออกอ่ะ ไม่ต้องกลับบ้าน ฟีลนี้ แล้วนี่ก็คือเหมือนแบบ เอ้ย ไอ้นี่ นั่นแหละ แล้วก็แบบ เราเป็นคนที่แบบตอนเด็กๆแบบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ค่อยอยู่ คนเราจะดีได้ก็ต้องเคยทำผิดพลาดมาก่อน อันนี้ก็คือเผาตัวเอง ช่วงเผาตัวเอง แต่นั่นแหละ ตอนนี้ก็คือดีแล้ว แล้วเราก็แบบเป็นพยายามเป็นที่น่ารักของเพื่อนๆทุกคน ไม่มี ไม่ ไม่ ไม่มี ไม่ ไม่มีคนที่ไม่ชอบ แล้วก็คิดว่าไม่มีคนที่ไม่น่าจะไม่ชอบเรานะ เพราะเราก็แบบ เรียกว่ายังไงอะ เราก็ทำตัวแบบน่ารักกับทุกๆคนรอบกาย เป็นคนดีคนหนึ่ง คอยช่วยเหลือทุกคน ยามที่ทุกคนลำบาก อะไรอย่างนี้ ใช่ค่ะ ก็เลยแบบว่า เออ วีรกรรมในวัยเด็กเรามันแสบจริงๆ อะไรอย่างนี้ อืม ฉันบอกแล้ว ฉันจริงๆ ฉันเป็นคนมุมุ คนไม่เชื่อ <laughs> ก็คือลุกความคูลที่สะสมมาก็คือแตกแตนในไลฟ์นี้หมดนะจ๊ะ พอแล้วทุกคน หนูว่าหนูควรไปมานานและ ควรจะต้องไปอาบน้ำ แล้วก็เตรียมตัวเข้านอน บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย
จะเหวียงก็รักรักเธอมากเกินใคร ไม่ทำให้เหงาเหงาใจเลยสักคน